เอาดูเกมใน เอาเราดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับสำหรับมิชชั่นกับหัวโค้งครับครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหเป็นทางด้านหัวโค้งในชุดสีแดงครับนำอยู่2-1ครับ2ประตูจากทางด้านมีครับหมายเลข11ครับศูนย์หน้ายิง2ลูกเลยครับ ทีนี้ยาวมาจังหวะนี้มาเก็บดูครับ เอาแล้วไปแย่งกันเองครับหัวโค้ง แต่มิชชั่นครับดักมาได้ครับแบงค์จัดท่ามาเจอจังหวะนี้ที่บอลครับไม่ฟาวครับ ไหลมาสวยครับปีนซ้ายไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ ตัดสินใจยิงเร็วทันทีครับ แต่มิชชั่นครึ่งหลังนี่เหมือนจะเพิ่ม speed บอลให้มันเร็วขึ้นครับ โอ้โหแล้วดูเปิดดู ไม่ดีครับทางด้านหัวโค้งครับจังหวะสุดท้ายเปิดหลุดออกข้างไปเองครับ ไปลุกขึ้นมาเล่นสั้นทันทีครับ บอลกลับมาตั้งที่พงครับ แผนก็มาเหมือนเดิมครับตัวผู้เล่นก็เหมือนเดิมครับสำหรับมิชชั่นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ พงยัดมาบอยซ้ายยิงชันแหลบแล้วได้เตะมุมครับ พง บอยยิง โอ้โหเอาแล้วดูครับบอลไปโดนแขนแล้ววันนี้ผู้ตัดสิน ให้เป็นแฮนด์บอลไปก่อนครับจังหวะไปโดนแขนของมิชชั่นครับโดนแขนมิชชั่นก่อนเลยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่พี่แบงค์ เปิดยาวเลยครับทิ้งมาลูกนี้ ล็อกเข้าขวาโอ้แม่เจอสองคนครับมาซ้อนครับ ดักบอลกลับมาได้ครับ ยกขึ้นมาทางขวาครับมิชชั่น ออสบอยออกมาทางซ้ายครับแบงค์ ซ้ายโอ้โหจังหวะนี้ฉลับแล้วครับแม่ผู้ตัดสินให้มันเตะมุมครับ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อ๋อ
น้องพี่ลายพี่เห็นน้องมา
<laughs> เป็นสั้นครับ แบนเปิดยาวมาตู้นี้ ยังเป็นบอลของมิชชั่นครับให้ทางขวาครับบอย จะให้แบงค์มาโดนเตะทิ้งอีกครับพงปล่อยบอลหล่อครับ เราเอาลูกทุ่มครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ย้อนกลับมา ออส พงขยับจะเปิดยังไม่ได้ต้องย้อนมา หากข้อมาสวยครับบอยดึงหล่อเข้าขวาไหลออกมาขวาสุดครับ เปิดลูกนี้แบงค์ไม่ถึงครับตั้งใจหยอดมาเสาสองให้แบงค์เลยครับ น้ำหนักยังไม่ได้ครับนะลูกนี้บอลมาสูงด้วยครับ กลับมาทางซ้ายครับพง กลับมาทางขวาอีกทีครับ ตั้งป้อมแล้วซัดลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบให้อีกครับมิชชั่น เกมผ่านมานี่เกือบจะ 3-4 นาทีแล้วครับก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับครึ่งหลังยัง เป็นหัวโค้งในชุดสีแดงครับยังนำอยู่2-1ครับ เปิดยาวมาทางซ้ายลูกนี้ก็ใหม่ ให้ 1-2มาครับ บางสวยครับแบงค์ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายที่พง เปิดกลับมาทางขวาสวยแล้วตบมาโอ้โหไม่ถึงบอยครับมาจังหวะสุดท้าย ยังเตะทิ้งได้ครับโอ้โหจังหวะนี้ กระโดดมาเสาไกลยิงซ้ายโอ้โหเสาแรกต้องเซฟครับหน่อย จังหวะนี้ไม่ปัดไม่ได้ครับอันตรายทีเดียวครับ ไปเตะมุมทางซ้ายครับของมิชชั่น ยกข้าไปโอ้โหเสาสองนี่แรงเกินไปครับตอนนี้บอย พยายามจะให้เพื่อนที่เติมขึ้นมาครับเสาไกลครับ ทุ่มสนามเต็มมาเลยครับหัวโค้งมีแบงค์ดีต่อมาเลยครับจะให้มีไม่ถึงครับง่ายเกินไปครับจังหวะสองเก็บบอลลงมา ปล่อยออกข้างไปเลยครับ ทำท่าจะเล่นแล้ว ไม่เล่นครับสั่งออกข้าง เอาเป็นลูกทุ่มครับ นำอยู่ในตอนนี้ดึงพยายามดึงเกมให้มันช้าลงแล้วสำหรับทางด้านหัวโค้ง เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับหัวโค้ง มาเองครับโอมาสวยครับโอมไปต่อเจอสามครับ ให้มาแล้วแบงค์ ล็อกแล้วลูกนี้ฝ่าแล้วโอ้โห เบรกเลยครับจังหวะนี้ โอ้แล้วมาดูฟรีคิกครับ แบงค์ครับตำแหน่งก่อนหน้านี้ยิงเข้าแล้วลูกหนึ่งครับ ดูฟรีคิกครับของมิชชั่นทีเด็ดเลยครับแบงค์ครับพี่บอล วิ่งมายิงเหมือนเดิมแต่คราวนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่ หลุดไปเยอะเลยครับแบงค์ ทิ้งยาวขึ้นมาลูกนี้โอมจะไปดูครับเพื่อนมาช่วยได้ทางซ้ายครับ มีโยกเข้าในมาได้ ล็อกเข้าซ้ายทีแล้วยิงฉลับ ล็อกเข้าทองครับไก่ เล่นเร็วเลยครับ ไปทิ้ง บอลกระดอนมาให้แบน จังหวะสุดท้ายเป็น หัวโค้งได้ทุ่มครับ กลางว่างครับแบน เอาจังหวะนี้ฉลับยังได้อยู่ครับหัวโค้ง ย้อนกลับมาหน่อย เปิดด้วยเท้าซ้ายขึ้นมาตรงนี้โอ้โหโอเกี่ยวได้ด้วยครับ ไม่ออกครับจังหวะนี้ตะปูอยู่ในเส้น มาเองสวยครับมิชชั่นให้ตรงกลางว่างครับบอยกลับมาทางขวาแล้วตั้งป้อมลูกนี้ไหลเด้งๆยิงโอ้โหเหลือเชื่อครับแบงค์ โอ้นี่ยิงไม่ตรงกรอบทางซ้ายก็มีเพื่อนว่างอยู่ครับโอ้โหจังหวะนี้ตัดสินใจยิงเองครับ โอ้โหแล้วยิงไม่ได้ตรงกรอบเลยครับแม้แต่น้อยครับ ปีนซ้ายโอ้โหนี่ยังมีทีเด็ดเหมือนกันครับของหัวโค้ง วันนี้เล่นด้วยความมั่นใจเลยครับหลังจากทำไป2ประตูแล้วครับ ยังได้กดดันต่อครับ โอ้โหดูครับเมื่อสักครู่ โอ้มิชชั่นนั้นยิงไม่ได้ครับโอ้โอกาสหนึ่งๆครับ3-4ครับ ชันแลบรถได้เตะมุมทีครับ ยิงแล้วโอ้โหเอ้าเรียบร้อยแล้วไม่ได้ครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้ก็เหลือเชื่อครับหลาเดียวครับ โอ้โหหลาเดียวยิงชนคานครับโอ้โหลูกนี้โอกาสทองฝังเพชรเลยครับ บอลต้องบอกว่าส้มหล่นเลยครับแม่จังหวะนี้บอลกระดอนมาเข้าทางเต็มๆครับทางปืนครับโอ้โหโอ้ ทิ้งโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดายเลยครับจังหวะนี้ไม่น่าเชื่อครับยิงไม่เข้าครับ โอ้โหได้ก็ชนคานเท่านั้นครับหลาเดียวครับโอ้ เปิดมาแล้วโอ้โหยิงไม่เข้าเหมือนกันครับหลาหนึ่งครับ โอ้นี่ผัดกันพลาดครับดูครับมิชชั่นจังหวะนี้แปรเน่งๆเลยครับ โอ้โหแปรไม่เข้ากรอบอีกครับดูครับบังคับยากเลยครับบอล ตอนนี้มีถอยลงมาเล่นต่ำแล้วครับของทางหัวโค้ง เอาโค้งไปปล่อยตกซะอีก ดูว่าทางขวามาแล้วครับ เบิร์ดไม่ผ่านแล้วโดนสวนกันหนุ่ย วางอยู่ด้านขวาว่างเลยครับตอนนี้หัวโค้ง โอ้ยิงเองครับ บอลมันเบาครับ แล้วทุ่มเร็วทันทีครับทางขวาครับมิชชั่น ย้อนกลับมาที่พงครับตั้งกันใหม่ กลับมาที่พงอีกทีครับ เปลี่ยนออกมาทางด้านซ้ายครับบอย แบงขวายิงแล้วโอ้โหปัดได้ครับมาหน่อย โอ้ไม่ปล่อยให้ตั้งครับแบงค์เท้าหนักจริงครับดูครับซัดลูกนี้ติดเซฟครับลูกทุ่มของมิชชั่นครับ ทุ่มย้อนมา แบงค์ซ้ายยิงอีกทีแล้วไม่ตรงกรอบโอ้โหได้ลุ้นครับลูกนี้ บอลผ่านเสาสองไปนิดเดียวครับ หน่อยนี่ปล่อยครับ มั่นใจเลยครับว่าไม่ตรงกรอบแน่นอนเอามีนโอ้โหไปปล่อยบอลไหลอยากได้ด้วยครับมีนมาแล้วซ้ายโอ้โหไม่ตรงกรอบยิงกึ่งผ่านครับ โอ้โห ลูกนี้เกือบได้ครับโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านมาแล้วเสาไกลเพื่อนช้าไม่โดนครับ เป็นโกคิกขึ้นมาครับมิชชั่นตอนนี้เกมผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังมาแล้วครับ เปิดยาวครับแหมหน่อยเสาสองเก็บได้แล้วครับมิชชั่นดูครับตอนนี้ขุนหนัก ซ้ายยิงอีกฉลับโอ้โห ดูแล้วแบงค์นี่ใส่ด้วยซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วตอนนี้นวดอย่างเดียวแล้วครับ โอ้โหนี่ต้องบอกแบงค์ดูครับมาอีกไปทิ้งครับตอนนี้แบงค์นี่มีโอกาสส่องหลายครั้งแล้วครับ ยิ่งปล่อยให้แบงค์มีโอกาสส่องมากเท่าไหร่นี่โอกาสที่หัวโค้งจะเสียประตูก็มีสูงมากเท่านั้นครับ เป็นตัวจบสกอร์ของมิชชั่นอย่างแท้จริงเลยครับต้องบอกอย่างนั้นครับยิงเยอะอยู่คนเดียวครับแบงค์ ยิงแล้วมาติดเซฟอีกโอ้โหดูก็เตะทิ้งมาได้ครับกองหลัง ช่วยกันเซฟประตูนี้ได้ครับทางด้านหัวโค้งยังบุกต่อครับมิชชั่นดู ตอนนี้แบงค์นี่มันล้วงบอลต่ำแล้วครับ เอาขวามาแล้วเอาอีกครับเหยียดยิงลูกนี้มายังติดเซฟหน่อย ไม่ช้าเลยครับหน่อย ไหลออกมาทางซ้ายครับโอมกระชากมาลูกนี้เจอสาวเอาไปได้แล้ว ทางขวานี่โล่งๆไม่ให้ครับปูแล้วไปโดนสะกิดลูกนี้ โอ้สามคนเอาไม่อยู่ครับโอมดูครับวันนี้เล่นเด่นจริงครับนอกจากทางนั้นมีเนื้อโตมนี่ไม่แพ้กันเลยครับเป็นคนแอสซิสต์ประตูที่2ด้วยครับ ซัดด้วยซ้ายโอ้โหติดบล็อก บอลกระดอนมาหัวโค้งเอาไปจับบอลเล่นลูกนี้ยกข้ามไม่ผ่านแล้วครับ3คนเข้าไปปั๊ม ยังแงะออกมาได้มิชชั่นสวนกลับให้ตรงกลางแล้วลูกนี้แหมพี่แบนยังมงทิ้งครับโอ้โห เล่นเร็วครับแบงค์ เปิดฉลับเตะทิ้งครับมีนจากตัวลุกไปเล่นตัวรับแล้วครับตอนนี้
เข้าด้านนี้ มันก็ต้องรอให้กูขยับมาอย่างนี้นิดนึง เสาแรก กูก็ต้องหันไปบอก พอเปล่าพอเปล่า พี่ประจำเลยบีอ่ะ โอเคนะมันบอลด้วยนะพี่ก็รู้เขา โอเคแม่งดังไอ้เหี้ยแทนที่แม่งจะเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแม่งเป้า ปล่อยให้คนเนี้ยว่างเขาไม่ปั่นข้างพี่ปั่น หัดใส่มันเข้า เอาใหม่ นะ
โยกข้ามมาแล้วเปิดโอ้โหเสาแรกครับแม่ลูกนี้ไม่ตกย้อนกลับมาครับ
ก็เป็นให้ พี่ก็ยืนเนี่ย ยืนเสร็จปั๊บ ได้นะได้ แม่ง เข้า แตก แล้วมันจะไม่นิดมันต้องเติมเข้าไปให้มันนิด พี่ยังบอกว่านะไอ้บีเหมือนกันไอ้บี เหี้ยมึงเลือกติดสองหนึ่งเลือกติดสองหนึ่งเสร็จปุ๊บนะ มึงก็บอกแทงจะแตกข้ามคนมาจากแทง ถ้าเขาไม่ปั่นข้ามกำแพงนะเนี่ย
ไปทิ้งได้ครับโอม
กำแพงมีหน้าที่เดียวก็คือยืนห้ามขยับ เสร็จปุ๊บถ้าตาไวหน่อยก็คือ เขาให้
โอ้โหแล้วลูกนี้ยังไงครับ โอ้เอ็ดดี้ครับผู้ตัดสินเรียกเลยครับเพิ่งจะลงมาด้วยครับเตะลูกนี้ไม่โดนบอลเลยแบงค์กำลังจะยิงครับ โอ้ต้องระวังครับแม่เอ็ดดี้เพิ่งลงมาด้วยครับโอ้โดนใบเหลืองไปเลยครับ สำหรับหัวโค้ง โอ้โหแล้วมาเสียฟรีคิกตรงนี้นี่ไม่ใช่เรื่องดีเลยครับสำหรับหัวโค้งโอกาสจะโดนมีนะครับจังหวะแบบนี้แบงค์นี่ถนัดอยู่แล้วครับจังหวะยิงประตูตีไข่แตกก็แบบนี้ครับ จังหวะยิงตีเสมอครับ แล้วดูครับนี่ต้องปิดดีๆเลยครับหน่อยมีโอกาสโดนมีโดนไปแล้วลูกหนึ่งครับ ปั่นไม่ผ่าน ยิงอีกทีแล้วพอโอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้ครับ
แต่ไม่มีนะ ข้ามจริงๆนะเดี๋ยวข้าม พอมันปั๊บเนี่ย คนต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่อง
เอาหลอกสวยครับแบงค์ยิงโอ้โหทันหลับ ครับจังหวะนี้ทันหลับครับ เอาให้ที่มาอีกยังไงครับโดนใบเหลืองไปแล้วรอบนึงมาเตือนอีกแล้ว เอ็ดดี้สงสัยไปพูดอะไรสักอย่างครับว่าน่าจะได้หรือเปล่าเรื่องนี้ผู้ตัดสิน เต้นเลยครับ เตะมุมไหลมา บอยยิงเลยครับมุมไม่มีครับแบงค์ เจอสองไม่ผ่านมีน ให้ครับไม่ได้ครับเอ็ดดี้ ลุยโหม่งออกหลังไม่ยอมเสียเตะมุมครับตอนนี้ครับ เปิดย้อนมา พง ไหลสวยแล้วยิง เอ้าได้หรือไม่ได้โอ้โหเนี่ยตอนนี้เรายิงตามน้ำไม่ผ่านอีกโอ้โห เหลือเชื่อครับหลาเดียวก็ไม่ได้ครับทางด้านมิชชั่นครับโอ้โหวันนี้ เอ้าแล้วไปทำบอลเสียซะอีกครับโอ้ดูครับเพื่อนเสียบอลกลับมาโดนสวนกลับแล้วยิงโอ้โหเอ็ดดี้ มุมมันไม่มีจังหวะนี้ไม่ตัดสินใจยิงยัดครับหลุดไปเยอะเลยครับ ชงออกทางซ้ายครับบอย ซ้ายสุดแล้วเปิดหักมาไม่มีใครพี่แบงค์ เอาให้บอลเล่นโอ้โห อย่างนี้แน่นอนเลยครับโอ้โห แบงค์นี่เซ็งโอ้ดู ลูกนี้เนี่ยไม่โดนบอลแล้วเหลี่ยมนี่โอ้โห แบงค์นี่บังมิดเลยครับ ไปเอาบอลผู้ตัดสินบอกมานี่เอาบอลมานี่ครับ ดูครับไปชิดระยะเอาอีกแล้วครับ แล้วเหลี่ยมแบบนี้เท้าขวานี่มุมเปิดด้วยครับกำแพงเรียกมา3เลยครับ วิ่งมาไหลครับ ยิงชันแหลบไปใต้เตะมุมครับ ยังตามหลังอยู่1-2ครับทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับครึ่งเวลาหลัง เปิดยับแล้วไม่ได้ครับแล้วดูเอ็ดดี้ทันหรือเปล่าไม่น่าจะทันแล้วครับแม่ลูกนี้ ย้อนมา เอาแล้วดูจังหวะนี้ เอาไปแย่งกันเองครับโอ้โหมิชชั่นโอ้ไปแย่งกันเองครับแล้วดูจังหวะนี้ ล็อกเข้าในขวาว่างยิงเองครับเข้าสองครับเล่นเร็วเลยครับมิชชั่นตอนนี้เสียแล้วครับ กระโดดออกมาทางซ้ายครับบอย โอ้โหดู แล้วจากเร็วเป็นช้าเลยครับโอ้โหดูครับ
ข้างหลังไม่ได้นะข้างหลังไม่ได้นะ โอเคมา
ถูกไก่มาเอาแหมหนุ่ยมันเตะทิ้งได้
โอเคโอเคโอเค
เตะทิ้งครับโอ้โหออกไปนู่นเลยครับ บอลสำรองมีหรือเปล่าครับถ้าไม่มีก็ออกไปเก็บนิดนึงครับ พุ่งไกลมาเลยครับจังหวะนี้ไม่ถึงแล้วดูบังครับแบงค์ หนุ่ยสกัดทิ้งมาเลยครับบอลลอยอยู่ไม่ออกหลังครับ เพราะว่าเราจะ1 นาทีตอนนี้ต้องดันแล้วครับทางด้านมิชชั่นครับ
เล่นเล่น
ให้มาทางซ้ายครับแบงค์ พงจะแหวกลูกนี้ยังถึงแล้วดูว่าตอนนี้แบงค์
พี่บอลนะ
เอ้าแล้วให้ใครครับโอ้โหลูกนี้ดูครับเสียท่าเลยครับโดนสวนมา3-2ซ้ายหนึ่งเอ็ดดี้ จะให้ออกไม่เอาแล้วดูสวนมาดูครับ 4-5 คนครับมิชชั่นต้องได้ครับลูกนี้แล้วโอ้โหต่อส้มไม่ติดอีกแล้วโอ้โหหน่อยซุปเปอร์เซฟครับ โอ้โห ดูเตะทิ้งไปเลยครับ
ไม่เวลา
บอลสำรองเล่นก่อนเลยครับ
ไม่ต้นหนึ่งสี่คน
ทุ่มยัดมาบอย โอ้โหแล้วดูครับ ซ้ายมีขวามีเลือกทางซ้ายครับโอม เปิดยัดมาเสาแรกไม่ผ่านครับแล้วดูสวนกลับอาทางขวาครับ มิชชั่นเวลาอยู่ในช่วงทดเจ็บแล้วตอนนี้ถ้าได้มานี่ดูครับยังไงครับแบงค์จี้ซ้ายยิงแล้วโอ้โห ฉลับหรือเปล่าโกคิกครับไม่ฉลับเลยครับโอ้โหแบงค์ ต้องเปลี่ยนตัวครับโอ้โห โอมจะออกก็ตอนนี้ ดึงถ่วงเวลาไปด้วยครับ โอ้โหเปลี่ยนเอากองหลังมาเล่นกองหน้าแล้วตอนนี้เอาตัวรับลงมาอีกครับ เอาแล้วดูจังหวะนี้ ออกมานอกเส้นใช้มือไม่ได้ครับดูแล้วเสียบอลอีกครับแบงค์ แล้วดูดีโอ้โหไปต่อได้ เปิดจัดมาไม่ผ่านพงอีกดูครับโดนสวนกลับมา ดูแล้วโอกาสนี้จะได้หรือเปล่า แบงค์ตรงกลางแล้วดูขวาว่างครับตอนนี้ตกเข้าใน ทางซ้ายไม่มีใครครับยิงเองเลยแล้วปัดได้โอ้โหหน่อยอีกแล้วครับ ยังไม่ได้ครับ โอ้ไม่ใช่ตอนนี้บุกหนักจะเอาประตูตีเสมอให้ได้ครับตามหลังลูกเดียว เตะมุมครับบอยจะเล่นยังไงครับโยนเอาคุณแล้วตรงกลางเด้งๆยิงติดบล็อกอีกโอ้โหพี่แบนแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ ทางมิชชั่นแล้วก็หัวโค้งครับเชิญที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหหัวโค้ง เอาชนะมิชชั่นได้เลยครับดูเกมนี้ดูครับ โอ้ถือว่าพลิกล็อกพอสมควรเลยครับ จากทีมที่เรียกว่าอันดับตารางคะแนนอยู่ต่ำกว่าค่อนข้างหลายอันดับเหมือนกันครับโอ้แต่ว่าดูครับทีเด็ดจริงๆครับมีวันนี้ยิง2ประตูครับ โอ้ทำให้นะหัวโค้งขยับแล้วครับแต้มครับ3คะแนนเต็มครับโอ้โหมิชชั่นล่วงมาเฉยเลยครับ โอ้โห ต่อต้องขอบคุณครับผู้เล่นทั้งสองทีมครับทางมิชชั่นแล้วก็หัวโค้งด้วย